การทำตัวแป้งใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 250 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา คนผสมให้กระจายตัวเข้าด้วยกัน ทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ ใส่น้ำ 150 ml น้ำมันพืช 18 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์ม คนผสมให้พอเข้ากัน เมื่อเข้ากันได้ประมาณนี้นะคะ ให้ใช้มือลงไปรวบแป้ง แล้วก็กวาดกวาดเอาพวกผงแป้งด้านล่างขึ้นมาให้หมด อย่านวดแป้งนะ เอาแค่กวาดกวาดผงแป้งขึ้นมาก่อน เมื่อกวาดผงแป้งขึ้นมาหมดแล้ว นวดแป้ง 10 ที ย้ำ 10 ที ไม่ใช่ 10 นาทีนะคะ วิธีการก็คือยกแป้งขึ้นมาแล้วก็ชกลงไปแบบนี้ค่ะ 10 ครั้ง ถ้านวดเยอะเกินไปแป้งจะออกมาแน่นนะจ๊ะ หลังจากที่นวดครบ 10 ครั้งแล้ว ตะล่อมตะล่อมแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ทาน้ำมันพืชลงไปให้ทั่ว พักทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาที หลังพักแป้งให้ใช้น้ำมันพืชทาลงไปบนพื้นที่เราจะใช้แผ่แป้งนะจ๊ะ นำแป้งที่พักไว้แล้วมาวางลงไปบนพื้นที่ทาน้ำมัน ใช้มือดันดันดันให้แป้งยืดออก พับแป้งทบเข้าหากัน เปลี่ยนแนวแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันดันดันแป้งให้แผ่ออกอีก1ครั้ง พับแป้งทบเข้าหากัน ห่อแป้งให้มิดชิดค่ะ แล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงนอกตู้เย็น ตอนนี้มาเตรียมในส่วนของไส้กรอกกันนะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ในการใช้แป้งพันไส้กรอกเนี่ย เราจะใช้ไส้กรอกเต็มแท่งหรือใช้แค่ครึ่งแท่งก็ได้ค่ะ ผ่าปลายไส้กรอกให้มันเป็นแฉกนิดนึงเพื่อความสวยงาม ถ้าใช้ไส้กรอกแบบเต็มแท่งก็ผ่าปลายให้เป็นแฉกได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ กลับมาที่แป้งที่เราพักไว้ค่ะ ตอนนี้ให้โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงบนพื้นที่เราจะใช้วางแป้งนะ แกะแป้งออกจากแรปพลาสติกวางลงไป วางลงไปแล้วให้หาอะไรคลุมแป้งไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง จากนั้นทำการตัดแบ่งแป้ง ตัดแป้งให้เป็นแท่งสี่เหลี่ยม ดึงแป้งตบตบแป้งกับพื้นเพื่อให้ตัวแป้งยืดออก นำไส้กรอกที่เตรียมไว้มาพันด้วยแป้ง เว้นบริเวณปลายไส้กรอกไว้ด้วยนะคะ ตอนพันแป้งเนี่ยให้ตัวแป้งแต่ละชั้นมันซ้อนทับกันแบบนี้ด้วยนะ ตัดแป้งส่วนเกินออก แป้งที่ตัดออกไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาไปพันอันต่อไปได้ ใช้ฝ่ามือคลึงคลึงคลึงให้แป้งติดกับไส้กรอกแน่นดียิ่งขึ้นแบบนี้จ้า ถ้าจะทำโดยใช้ไส้กรอกครึ่งชิ้นก็พันเหมือนกันได้เลยนะคะ ตอนพันต้องให้แป้งมันซ้อนทับกันแบบนี้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทอดแล้วแป้งมันจะขาดออกจากกันง่าย เสร็จเรียบร้อย พร้อมนำไปทอดแล้วจ้า นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน หยิบไส้กรอกที่พันแป้งแล้วขึ้นมา หย่อนลงไปในน้ำมัน ทอดด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ฟังตรงนี้นิดนึงนะคะ ในระหว่างที่ทอดไปไส้กรอกจะค่อยๆพองตัวขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราทอดนานไส้กรอกก็จะยิ่งพอง ซึ่งเมื่อไส้กรอกพองมากเกินไปก็เป็นไปได้ที่ไส้กรอกจะไปดันแป้งให้ขาด แต่ถ้ากะระยะเวลาพอดีแป้งก็จะไม่ขาดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันต้องค่อยๆฝึกไป นี่ทอดไปเรื่อยๆ พอแป้งสุกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็ตักขึ้นได้เลยจ้า ตัวที่เป็นไส้กรอกครึ่งแท่งก็ทอดด้วยวิธีการเดียวกันได้เลยนะคะ เวลาจะกินกินเปล่าๆเลยก็ได้ หรือว่าจะจิ้มพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศก็อร่อยจ้า เผื่อว่าใครอยากจะทอดแบบปาท่องโก๋ไม่ดราม่าไม่ใส่ถุงมือกับทาเล็บนะจ๊ะ เพิ่งมานึกได้ว่าจะทำแบบปาท่องโก๋ให้ดูหลังจากจะเก็บของแล้ว ตัดแป้งให้มันเป็นท่อน ใช้น้ำแตะลงไปตรงกลางแป้งแผ่นที่1ค่ะ นำแป้งแผ่นที่2มาวางประกบกดตรงกลางแล้วดึงยืดออก ดึงเฉพาะตรงกลางนะคะ หย่อนแป้งลงไป นี่เลยค่ะ น้องก็จะกลายเป็นปาท่องโก๋แล้ว ปาท่องโก๋สูตรนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบสไตล์จีนนะคะ แป้งจะไม่ได้กรอบกรวบนะคะ จะออกนุ่มๆหน่อยเด้อ ถ้าใครอยากกินปาท่องโก๋กรอบๆสูตรนี้ไม่ใช่คำตอบนะจ๊ะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของแป้ง1สูตร 16 บาท แป้ง1สูตร ถ้าใช้พันไส้กรอกแบบครึ่งชิ้นจะพันได้ประมาณ 32 ชิ้น ถ้าใช้ไส้กรอกแบบเต็มชิ้นจะได้ประมาณ 16 ชิ้นนะจ๊ะ แต่ว่าแต่ละคนอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะ เพราะว่าความหนาของแป้งแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอน ตัวป้าทำเองเนี่ยก็ยังไม่เท่ากันเลย ต้นทุนวัตถุดิบปาท่องโก๋พันไส้กรอกแบบใช้ไส้กรอกครึ่งชิ้น ต้นทุนจะอยู่ที่ 2.50 บาทต่อชิ้น ถ้าเป็นแบบใช้ไส้กรอกเต็มชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ 5 บาทต่อชิ้น เมนูนี้ทอดแล้วแนะนำให้กินตอนที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จะอร่อยที่สุด ทำความเข้าใจกันก่อนนะ ตัวไส้กรอก ตอนที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ เขาจะแบบว่าพองเต่งตึงน่ากินใช่ไหมแต่เมื่อตั้งทิ้งไว้เนี่ย ตัวไส้กรอกเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวลง เหี่ยวลง ทำให้มีช่องว่างระหว่างตัวแป้งกับไส้กรอก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ ป้าคะ พันแป้งเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ไหมคะ ป้าคะ แป้งเหลือเก็บไว้ใช้วันหลังได้ไหมคะ อันนี้ป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝา แช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาแล้ว 1 คืนนะจ๊ะ ก่อนใช้งานเอามาตั้งทิ้งไว้ให้คลายเย็นก่อน จากนั้นก็นำลงไปทอด ส่วนตัวป้าว่านะ คือมันก็ยังกินได้อะค่ะ แต่รู้สึกว่าตัวแป้งเขาจะมีสีที่เข้มขึ้น แล้วกลิ่นแป้งก็จะชัดขึ้น รวมถึงป้ารู้สึกเองนะ ว่าเหมือนกับแป้งมันจะดูแบบหนืดๆขึ้นเหนียวๆขึ้นนะคะ คือถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ว่า ทำวันแรกแล้วทอดเลย อร่อยกว่านะ โอเค เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า